สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาเจอกันที่ อี พี สอง เราเดินทางมาถึงประเทศฮ่องกงแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปตม.เพื่อผ่านจุดตรวจ หลังจากนั้นก็ไปรับกระเป๋ากันนะครับ และก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ เมื่อมาถึงก็ทำการล้างหน้าล้างตาแปรงฟัน เดินดูบรรยากาศโดยรอบจนถึงเวลาเดินทาง ก็จะมีรถบัสมารับเรานะครับ จุดท่องเที่ยวแรกของวันนี้ก็คือหาดรีบัสเบ้ อยู่ติดชายหาดทะเลเลยนะครับ บริเวณนี้จะมีองค์เทพให้พวกเราสักการะมากมายเลยนะครับ จุดนี้เป็นสะพานที่มีความเชื่อว่าข้ามหนึ่งครั้งจะมีอายุยืนขึ้นสามปีเลยนะครับ จุดนี้เป็นการอธิษฐานขอให้สิ่งไม่ดีออกไปสู่ท้องทะเลนะครับ แล้วก็ขอพรให้ทำมือเป็นเลขแปดด้วยนะหลังจากนั้นเราเดินทางไปจุดที่สองคือจุดชมวิวนะครับ เป็นจุดชมวิวของเมืองฮ่องกง นี่ก็เป็นวัดกวนไต่นะครับ เราจะมาสักการะเทพกวนอูจุดต่อไปของเรานะครับ ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมทินหัววันนี้เราก็ได้มาที่วัดหวังต้าเซียนด้วยนะครับ ได้โอกาสลงไปสักการะห้องใต้ดินด้วย แต่ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปมานะครับ จุดนี้ก็จะเป็นเรื่องของการขอคู่นะครับ คนมีคู่ก็จะรักกันให้ยืนยาวขึ้นนะครับ คนที่ไม่มีคู่ก็มาขอให้มีคู่ จะมีการผูกด้ายแดงนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับที่พักกัน ห้องพักของเราวันนี้นะครับ อยู่กลางใจเมืองเลย สะอาดครับ แล้วก็เรียบร้อยทุกอย่าง
แล้วพบกัน อี พี สาม นะครับ สวัสดีครับ